สาธุเจ้าค่ะ วันนี้คณะแม่ชีวัดป่ามงคลธรรม พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาจะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น และปฏิบัติภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่พระองค์ ทรงกำลังพระประชวรอยู่ พวกเราชาววัดป่ามงคลธรรม จึงได้ ร่วมกันบำเพ็ญกุศล เพื่อ อุทิศถวายแด่ท่านให้ ทรงธาตุทรงขันธ์ ให้ทรงมีความสุขเกษมสำราญ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับ พระสงฆ์นิกรชาวไทย โดยฉับพลัน ขอพระบารมีขององค์ พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรม ได้โปรดช่วยปกปักรักษาธาตุขันธ์ขององค์ท่าน ให้ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนยาวนานสืบไปด้วยเทอญพระเจ้าค่ะ สาธุ
และขอถวายกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาทั้งหมดทั้งสิ้นขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาที่ทรงมีพระอาการประชวรขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แด่เทพอารักษ์ที่รักษาองค์ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่มาเบียดเบียนธาตุขันธ์ขององค์ท่านและขอบารมีแห่งพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมและพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงช่วยปกปักรักษาให้อาการขององค์ท่านทรงหายจากพระประชวรโดยฉับพลันด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ